วานี่ผมกินขนุนสุก
เจ้า
แล้วเมื่อคืนมารู้สึกว่าปวดมาตาตุ่มครับ
อ๋อ เจ้า
มันจะเกี่ยวกับโรคเก๊าท์ก็ว่าหยัง
โอเคเจ้า ขนุนสุกนะเจ้า เป็นผลไม้ตี้ว่าเขาจะมีน้ำตาลผลไม้ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยนักนะ น้ำตาลเนี่ยเขามีงานวิจัยบอกว่ามันจะไปเยียะหื้อกรดยูริกในเลือดเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ฉะนั้นคนตี้ว่าเป๋นโรคเก๊าท์ ถ้ากิ๋นขนุนสุก หรือว่าผลไม้ตี้ว่ามีน้ำตาลฟรุกโตสนักๆ เนี่ยเจ้า มันจะเยียะหื้อเขามีก๋านปวดเก๊าท์ก๋ำเริบได้ ก็เหมือนกับต๋อนตะวาตี้กิ๋นขนุนสุกมา แล้วก็ฮู้สึกว่าปวดต๋าตุ่มต๋อนตะคืนเนี่ยเจ้า เฮาก็อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยนะเจ้า สำหรับคนตี้ว่าเป๋นโรคเก๊าท์กับก๋านกิ๋นขนุนสุกนะเจ้า จะได้บ่ปวดเก๊าท์เนาะเจ้าเนาะ วันนี้เดี๋ยวข้าเจ้าเภสัชเฌอเอมจะจัดยาฮักษาโรคเก๊าท์หื้อนะเจ้า ก็กิ๋นยาต๋ามตี้ข้าเจ้าบอกเนาะ แหมประมาณสัก 3 วัน 4 วันก็น่าจะโอเคละ และตี้สำคัญอย่าลืมหลีกเลี่ยงอาหารตี้จะเยียะหื้อเก๊าท์ก๋ำเริบได้นะเจ้า